เผยเรนเดอร์ realme GT Neo 5 เตรียมเปิดตัวต้นปี 2023 ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 พร้อมชาร์จไวจัดเต็ม 240 วัตต์ ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนตัวท็อปรุ่นใหม่ของทาง realme อย่าง realme GT Neo 5 เผยมาแล้วครับ โดยแหล่งข่าวที่ต่างประเทศได้เผยภาพเรนเดอร์แรกของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่คาดว่าจะเป็น realme GT Neo 5 ออกมาแล้วครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการปรับดีไซน์กล้องหลังแบบใหม่ ที่มีแถบกล้องสีดำกว้างเท่ากับตัวเครื่อง พร้อมกรอบผิวสัมผัสแบบด้าน ตัดกับความเงา ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว มีฝาหลังโค้งรับกับฝ่ามือ เบื้องต้นคาดว่า realme GT Neo 5 จะเปิดตัวมาพร้อมกัน 2 รุ่น ที่มีความแตกต่างกันที่ชิปเซ็ตและเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ตามนี้ครับ รุ่นชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 มาพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 240 วัตต์ และรุ่นชิปเซ็ต Dimensity 8200 มาพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 150 วัตต์ โดยทั้ง 2 รุ่นของ realme GT Neo 5 จะมีกล้องหลังตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับระบบการสั่นแบบ OIS ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล บนการดีไซน์หน้าจอแบบ Punch Hole Display สมาร์ทโฟน realme GT Neo 3 รุ่นล่าสุดที่เปิดตัวไปเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จึงเป็นไปได้ว่า realme GT Neo 5 จะเปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ข้อมูลที่เผยวันนี้ยังไม่มีการยืนยันจากทาง realme นะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ